สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าส์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีวีพูลค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
นะคะ ช่วงแรกช่วงนี้อยู่กับกระชายขาวตาบีจีนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ เป็นหวัดคัดจมูกเอ้ยทำไมมันเจ็บๆออดๆแอดๆบ่อยๆลองดูลองเปลี่ยนมาดูเป็นกระชายขาวเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกินเข้าไปนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ใครที่เป็นหวัดบ่อยๆลองดูนะคะ เพราะว่ามีสารสกัดจากมะขามป้อมนะคะมะขามป้อมมีวิตามินซีสูงนะคะทำให้บรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอ ซื้อเก็บไว้นะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ทานไว้พี่เต๋าก็ทานค่ะคุณผู้ชมนะฮะอาการดีขึ้นเยอะมากเลยนะคะ วันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
โปรเลยนะครับ1กระปุก30แคปซูลด้วยกันครับกระปุกละ290 บาทนะฮะแล้ววันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยนะครับซื้อ5กระปุกราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นจ้ะสนใจโทรได้เลยนะครับ095 718 4624นะครับหรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ข่าวบันเทิงข่าวแรกค่ะ
มาเริ่มต้นวันนี้ไปดูคุณเจนนี่โต้แยกบ้านสามีครับบอกว่าผัวเมียมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกตินั่นเองนะฮะออกมาเปิดใจแล้วสำหรับคุณเจนนี่นะฮะก็หลังจากเจอชาวเน็ตโยงข่าวว่านางเอกสายแบ๊วแยกบ้านสามีโดยเจ้าตัวเองมีการเคลียร์ข่าวในรายการแฉบอกว่าตอนเจนมีข่าวนะเจนส่งให้นานาก่อนเลยถามนานาว่าคิดว่าเป็นใครนะฮะนานาบอกว่าใช่มึงหรอนะฮะเจนไม่รู้ว่าอะไรยังไงเจนจะลงงานลงไลฟ์สไตล์เจนไม่ลง IG สวีทนะฮะแต่ก็จะคนตีความแบบไหนก็ได้108 1,900ก็แล้วแต่คนดูคนมองกันไป
ค่ะ
นะฮะก็บอกว่าเรายังอยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันวันก่อนนะย้ายของออกจากบ้านจริงๆเพราะว่าจะ renovate บ้าน
อ๋อ
เจนย้ายของเยอะมากเลยพวกเฟอร์นิเจอร์ก็ขนจริงแต่ขนพวกเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ได้ใช้เพื่อมา renovate บ้านใหม่
อ๋อ
เราต้องดูแลลูกครับต้องโฟกัสลูกมากๆเรื่องนี้ sensitive ปัญหาครอบครัวเป็นเรื่องปกติมีขึ้นมีลงผัวเมียเป็นปกติ
ฮะ
แต่วันนี้เจนมีลูกการพูดอะไรเจนต้องคิดถึงโนล่าแบบว่าอันดับหนึ่งแล้วนะฮะคิดถึงลูกอันดับหนึ่งเลยทุกอย่างจะอยู่ใน
ค่ะ
Google หมดถ้าอนาคตลูกเจนต้องมาเปิดอ่านเจนก็อยากจะให้มันเบาๆนะฮะอยากจะ
ฮะ
protect เขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เจนคิดว่าคนมีลูกน่าจะเข้าใจเรื่องนี้นั่นเอง
อ๋อก็คือไป renovate บ้านแล้วก็ขนของออกจากบ้าน
อืม อืม
คงจะมีใครแถวๆนั้นไปเห็นเขาก็เลยบอกว่า
อืม
เอ๊ะเลิกกันแล้วหรือยังเลิกกันหรือเปล่าอ๋อเขาคงจะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะลูกเจนนี่นะลูกนะ
อืมอืม อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าก็คือเราขนของออกจากบ้านก็คือเรา renovate บ้าน
อืม
การ renovate บ้านมันก็ต้องขนของเพราะว่ามันจะต้องตกแต่งภายในใหม่ทั้งหมด
อ่า
คนเขาก็ไม่รู้เขาก็นึกว่าเฮ้ยสองคนนี้เกิดอะไรขึ้นแยกบ้านกันเหรอ
อืม อืม
หรือว่ายังไงเขาอาจจะเกิดข้อสงสัยมากกว่าก็เป็นไปได้ที่เขาจะต้องสงสัยว่า
ครับ
เฮ้ยมันยังไงขนของออกมาแล้วอะไรยังไงอ๋อเรโนเวทบ้าน
อืม นะครับซึ่งอีกคนหนึ่งนะฮะอย่างคุณวุ้นเส้นเองก็เป็นเพื่อนสนิทเนี่ยนะฮะแจงสถานะเจนนี่กับมิกกี้นะฮะหลังโดนโยงว่าเป็นนางเอกสายแบ๊วที่เลิกรากับสามีนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ด้านเพื่อนสนิทอย่างคุณวุ้นเส้นเองที่เป็นเพื่อนสนิทคุณเจนนี่นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะฮะบอกว่าเนี่ยโอ้โหเขาผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วเราว่าทุกอย่างมันก็คือตามประสบการณ์ตามวัยที่โตขึ้น
ค่ะ
อะไรที่เข้ามาผ่านมาผ่านไปเราว่าเขาผ่านไปได้หมดแหละ รวมถึงเรื่องนี้ด้วยก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ
ค่ะ
ถามวุ้นก็ตอบได้แค่นี้เพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่วุ้นรู้ว่าทุกอย่างมันโอเคอยู่นั่นเองนะครับ
คือพี่จะบอกความจริงนะคะวันที่เจนนี่ขนของออกจากนอกบ้านเนี่ยมีพี่เนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้านแทน
ก็ไปเป็นแบบคนขนของคนรับใช้ด้วย
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
แฟนน้องเจนนี่หล่อมาก
อ๋อก็เลยไปเป็น
เขาก็จับจ้องพี่ตลอดเวลา
แฟนใหม่ของเจนนี่
ไม่ใช่ เป็น ไม่อยากจะพูดมันสังคมไทยมันยังรับไม่ได้เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองพุทธ
เออเป็นอะไรอ่ะแล้วเป็นอะไรล่ะ
ไม่พูดดีกว่าให้ทุกคนสงสัย
อ่ะ โอ้ยพูดขนาดนี้ไม่ต้อง
ก็เอารูปแฟนเจนนี่ขึ้นสิแฟนพ่อน้องโนล่าน่ะ
โนล่าโนล่า
หล่อ ชื่ออะไรนะ
โนล่า
ก็โนล่าไง
เมื่อกี้ไม่พูดโลล่า
มาโนล่ากูพูดโนล่า นั่นแหละหน่อยไหมน้องมิกกี้เนี่ยดูหุ่นสิ
อืม
แซ่บจ้ะ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยอ่ะเป็นคุณพ่อลูกอ่อน
อืม
โอ้ย
ไม่อ่อนแล้วโตแล้ว
อ่อนค่ะก็ถือว่ายังอ่อนยังเด็กน้องก็ยังเด็กเขาต้องการแม่เลี้ยงที่แบบว่ามีประสบการณ์
อืม อืม อืม
เป็นเหี้ยอะไรมึง ฮะ
แม่เลี้ยงที่มีประสบการณ์ด้วย
คุณแม่เลี้ยงที่มีประสบการณ์
ไปเป็นแม่นมก่อนแม่
ก็เป็นแม่นมกันเริ่มจากการเป็นแม่นมก่อน
เออ เออเริ่มจากการเป็นแม่นมอันนั้นจะไม่มี
แต่ต้องเลือกแล้วว่าจะเป็นแม่นมคุณพ่อหรือแม่นมคุณแม่ลูก <laughs> พอน้องมิกกี้หล่อมาก
เออไปเป็นแม่นมน้องโนล่าสิ
ใช่เริ่มเปิดทางด้วยการเป็นแม่นมน้องโนลาก่อน
เออใช่ แล้วก็ไปตีท้ายครัวเขา
เพราะว่า แฟนเขาหล่อ
อืมนะครับ
ใครๆเขาอยากกินนะคะแต่เจนนี่ก็สวยขึ้นเยอะนะวันนั้นเจอที่สตาร์ปาร์ตี้ก็ถามก็ไม่ยอมตอบว่าไปทำอะไรมาทำไมสวยขึ้น
เออ ครับ
เขาก็สวยเขาบอกอะไรพี่เต๋าบอกทำไมสวยขึ้นเขาก็ไม่ยอมบอก
อืม
นะคะแต่วันนั้นไม่ได้พาแฟนมาถ้าพาแฟนมาเราก็ไม่อยากจะพูดไงว่ามันอาจจะเกิดการแบบว่าเข้าใจผิด
อืม อืมว่า
เอาผู้ชายเขาก็ต้องมองจับจ้องเราเป็นเรื่องปกติ
เออ โอ้
เหมือนมึง
นะฮะ ทำไมอ่ะ
กินแขก
เออนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับไปดูคลอดีนกันนิดหนึ่งครับเปิดใจคลอดีน
ใครนะ พอดีคือใครวะ
ก็คือแฟนเก่าคุณพลอยเฌอมาลย์ไง ที่เปิดใจหลังเลิกกับคุณพลอยว่า
อ๋อ
hurt หนักฮิวใจ2เดือนเลยนะครับก็คือหลังจบความสัมพันธ์หายหน้าหายตาไปเลยสำหรับคลอดีน อทิตยานะครับที่ก่อนหน้านี้เซอร์ไพรส์วงการเปิดคบหากับนางเอกตัวมัมตัวแม่วงการบันเทิงอย่างพลอยเฌอมาลย์นักแสดงรุ่นพี่ที่มีอายุห่างกันเกือบ20 ปี อยู่นานกว่า 2 ปีนะก่อนเลิกราโดยหายไปเลยฮิวใจนานอยู่ 2 เดือนนะฮะล่าสุดนะฮะคลอดีนเองเนี่ยนะออกมาเปิดใจผ่านรายการยังไงไหนเล่าก็โดยของคลอดีนเองเนี่ยเผยถึงการไปอยู่ที่ภูเก็ตมา 2 เดือนฮิวใจบอกว่าตอนนั้นเนี่ยจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้เลยนะฮะถามว่าชอบคนแบบไหนคลอดีนก็ตอบว่า ชอบคนที่มีทักษะการสื่อสารที่ดีชอบผู้หญิงหรือผู้ชายหรือไม่จำกัดนะฮะคลอดีนตอบว่าต้องแบบว่าดูแล้วเนี่ยตั้งแต่เด็กมีแววจะชอบผู้หญิงแต่ก็ชอบผู้ชายด้วยนะ
ก็ดีค่ะ
เมื่อถามว่าอะไร
ชีวิตเหมือนพี่เลยน้องคลอดีน ชีวิตเหมือนกันเลยกับพี่
ทำไมอ่ะ
คือตอนเด็กๆแต่มีแววว่าจะชอบผู้หญิงแต่โตมาเราก็ชอบผู้ชาย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีแววเขาบอกเขาชอบได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงใช่ไหมบอกว่า
เอาเหรอ เหมือนกูไง
อ้าว
กูชอบทั้งผู้ชายผู้หญิงตอนเด็กๆกูก็เคยชอบผู้หญิงแต่ว่าโตมากูก็ไปโดนอันเนี้ยแท่งทองเสียบเข้าไปกูก็เลยมาเปลี่ยนใจ
อ้าวเหรอ ก็ลองเปลี่ยนใจมาคบผู้หญิงสิ
ไม่เปลี่ยนแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไปสายมันตรงแล้วอีโอม
ก็นั่นแปลว่าแม่ไม่ได้ชอบทำผู้ชายผู้หญิง
ชอบผู้ชายผู้หญิงด้วยคือชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิง
บอกว่าเมื่อถามว่าอะไรในความสัมพันธ์ที่จะรับไม่ได้เลยคลอดีนก็ตอบว่าการนอกใจแค่นั้นนะฮะนอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะฮะอย่างไรก็ตามล่าสุดพบว่าพลอยเฌอมาลย์เองได้มีการโพสต์ข้อความลงสตอรี่เลยหลังรายการนี้
อ่า
on air ไปนะครับ
ค่ะ
แล้วมีการบอกว่าได้เห็นแล้วก็ได้รับรู้แล้วรอฟังจากทางพี่พลอยนะคะเร็วๆนี้จะได้ออกมาพูดบ้างล่ะนะฮะ #not cool ครับโดยนะฮะหลายคนก็จับตาโยงว่าเฮ้ยเป็นเรื่องราวที่จะมาพูดเกี่ยวกับหลังโต้กับเรื่องที่คลอดีนพูดหรือเปล่านั่นเอง
ก็คือการนอกใจ
แล้วก็มันยังมีหลายเรื่องแหละอันนี้เราแค่สรุปมาเฉยๆนะ
เออ แล้วโอมเรื่องอะไรที่โอมรับไม่ได้มากที่สุดถ้าโอมมีผัว อะ
ใช้คำว่ามีแฟนก็ได้ใช้คำว่ามีคู่
มีผัวมีมันโอมหยุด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 เพ้อลูกหยุดสะกดจิต
ใช้คำว่ามีคู่จบ
ไม่มีผัว
ไม่มีจบ
ไม่มีเรื่องอะไรเลย
ใช่
เก่งเนาะ
ก็
แข็งแกร่ง
สบายมาก
แข็งแกร่งเก่ง
ดีมาแล้วก็ดีกลับไง
ขโมยมาก็ขโมยกลับ
ดีนี่
จุ๊บมาก็จุ๊บกลับ
ใช่มันคนเรามันแฟร์
แถมมาก็แถมกลับ
แฟร์อยู่แล้ว
fair game เป็นซินดี้คอฟอร์ดเรื่อง
จะไปกลัวอะไร
fair game
จะไปกลัวอะไรล่ะ มีมือมีเท้าเหมือนกัน
วิ่ง
วิ่งทำไมอ่ะไม่วิ่ง
นึกว่าวิ่ง
ไม่วิ่งโอ้ย
มีเท้าวิ่ง
รุ่นโอไม่มีวิ่งแล้ว
ไม่มีวิ่งคือวิ่งเขาใส่
เขาวิ่งเข้าใส่อะได้
ที่มึงสว่างคือวิ่งใส่เลยเห็นปั๊บใช่เนี่ยแหละใช่เลย
ไม่รู้อะ ไม่รู้แหละอะไรที่
เสือตัวนี้คือใช่
ดีเราก็ดีกลับอะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่ดี
การนอกใจแต่สำหรับพี่การนอกใจเป็นเรื่องปกตินะ สำหรับแม่การนอกใจเป็นเรื่องปกตินะคะ คือถ้าแม่จะไปนอกใจแล้วผัวจับได้เนี่ยทำไมสาวๆโดนบ่อย สุดท้ายก็จบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่เป็นคนไม่รู้จักพอ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ก็เลยว่า เหมาะกับการอยู่คนเดียวดีที่สุดค่ะนะคะ
อืม
หัวเราะทำไม
ก็ชอบการไม่รู้จักพอไง
อ้าวฉันยอมรับตัวเอง
ก็ดีแล้ว
ฉันยอมรับตัวเองว่าฉันไม่รู้จักพอทำไมฉันสาวๆ
เออ
ฉันชอบนอกใจ ฉันเป็นฮิต
Heat stroke เหรอ
ฮิสทีเรียเป็นเหมือนมึงไงฮิสทีเรียน่ะ นะคะอ่ะจะเป็น heat stroke หรือฮิสทีเรียก็กินได้นะคะกระชายขาวตาบีจีค่ะนะคะ
กระชายขาวช่วยฮิสทีเรียด้วยเหรอ
กระชายขาวช่วย
ช่วยด้วยเหรอ
หายคันไง กระชายมันจะทำให้แบบร้อนรุ่มแล้วก็ร้อนหนักกว่าเดิมมันก็จะทำให้หายคันกูก็ไปเรื่อยๆเนาะอ่ะนะคะวิตามินซีสูงจากมะขามป้อมนะคะ
เออมาทำอาการหวัดอาการเจ็บคอนะครับวันนี้ใครสนใจฮะ1กระปุก30แคปซูลด้วยกันครับกระปุกละ290
กินกันไปค่ะ
บาทนะฮะแล้ววันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับซื้อ5กระปุกราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นจ้ะสนใจโทรได้เลยนะครับ 095-718-4624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยคร
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
บ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ